สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ มาคุยกัน คือเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับราสมุสฮอยลุนนี่แหละค่ะ ทำไมสโมสรถึงมีข่าวว่าอยากจะปล่อยตัวเขาทั้งที่เพิ่งเซ็นมาแพงลิบหลิวแค่ 2 ปีก่อนเองนะคะ ตอนแรกนี่คือถูกวางเป็นอนาคตเลยนะ
ครับ เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยนะครับ เพราะว่าตอนย้ายมาเนี่ย โอ้โห ค่าตัว 78 ล้านยูโรนี่ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ
ใช่ค่ะ แล้วเจ้าตัวเองก็บอกว่าอยากอยู่สู้ต่อนะคะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เราก็จะมาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันอิงจากบทวิเคราะห์หนึ่งที่น่าสนใจของช่อง Go 90 บน YouTube ด้วยค่ะ เขาพยายามหาคำตอบอยู่เหมือนกัน
ครับผม
เราจะมาไล่ดูกันตั้งแต่ความคาดหวังตอนแรกเลย ศักยภาพที่เคยเห็นปัญหาในทีม แล้วก็พวกสถิติตัวเลขต่างๆ ที่อาจจะบอกอะไรเราได้บ้าง
ครับ คือถ้ามองย้อนไปจุดเริ่มต้นมันอาจจะมาจากความคาดหวังที่สูงมากๆตั้งแต่แรกเลยนะครับ ฮอยลุนย้ายมาด้วยค่าตัวมหาศาลแล้วก็ถูกเอาไปเทียบกับเออร์ลิงฮาแลนด์ซะงั้น
อืม นั่นสิคะ ทั้งที่จริง ๆ แล้วเขายังเด็กอยู่เลยประสบการณ์ก็น้อย
ใช่ครับ ไม่เคยยิงในลีกถึง 20 ประตูมาก่อนเลยด้วยซ้ำ แต่แบบว่าถูกคาดหวังให้เป็นคำตอบในแดนหน้าทันทีเลย อันนี้ก็กดดันน่าดู
กดดันมากค่ะ แล้วพอช่วงแรกฟอร์มฝืด ยิงในลีกได้นานเกือบ 4 เดือน โอ้โห สถานการณ์ยิ่งดูแย่ไปใหญ่เลย แต่จริง ๆ เขาก็มีช่วงที่ดีมาก ๆ เหมือนกันนะ อย่างในแชมเปี้ยนส์ลีกนี่ยิง 5 ประตูจาก 4 เกมแรกเลยนะ ยิงบาเยิร์นได้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนั้นคือแววดีมากเลย แล้วพอปลดล็อกประตูแรกในลีกได้ ก็มีช่วงที่ยิงต่อเนื่อง 6 นัดติดเลยนะ จนได้รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมเดือนกุมภาพันธ์2024 มาแล้วด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจำได้เลย
นั่นแหละครับ มันแสดงให้เห็นว่าศักยภาพเขามีจริง ๆ แต่สิ่งที่ดาวรุ่งแบบนี้ต้องการคือเวลาแล้วก็ความอดทนจากสโมสร ให้โอกาสได้พัฒนา
ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้อาจจะให้ได้ยากหน่อยนะคะ สโมสรเหมือนอยู่ในช่วงที่แบบต้องการความสำเร็จด่วนๆ แรงกดดันมันสูงมากทั้งข้างในข้างนอกเลย
ครับ สภาพแวดล้อมแบบนั้นมันก็อาจจะไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่ให้นักเตะอายุน้อยๆได้เติบโตนะ คือพลาดนิดหน่อยก็อาจจะโดนขยายผล ความกดดันมันส่งผลต่อความมั่นใจฟอร์มในสนามได้ง่าย ๆ เลย
แล้วการที่สโมสรไปดึงกองเนี่ยคนใหม่อย่างเบนจามินเชชโกเข้ามาอีก มันก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่าคะ
ก็ตีความได้แบบนั้นเหมือนกันครับว่าอาจจะกระทบอนาคตของฮอยลุนในทีมเหมือนกัน
นอกจากเรื่องบรรยากาศความกดดันแล้ว ตัวเลขผลงานจริง ๆ ในสนามนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกัน
ถูกต้องเลยครับ ถ้าดูผลงานโดยรวมนะ โดยเฉพาะฤดูกาลที่แล้วเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าอาจจะยังไม่ถึงมาตรฐานที่ทีมคาดหวังไว้เท่าไหร่ ยิงไป 10 ประตูจาก 52 นัดทุกรายการ ก็ถือว่าน้อยไปหน่อยสำหรับกองหน้าตัวหลักของทีมใหญ่นะครับ
อืม 10 ประตูจาก 52 นัด
แล้วพอไปเจาะลึกสถิติลงไปอีกเนี่ย มันก็มีจุดที่น่ากังวลอยู่เหมือนกัน
ลองดูตัวเลขกันหน่อยไหมคะ อย่างค่าเฉลี่ยการยิงประตูต่อ 90 นาทีแค่ 1.4 3.44 ครั้งเอง อันนี้ถือว่าน้อยมากเลยนะสำหรับกองหน้าตัวเป้าอ่ะ ขนาดการนาโชที่ส่วนใหญ่เล่นริมเส้นยังยิงเฉลี่ย 3.44 ครั้งต่อ 90 นาทีเลย
ใช่ครับ ตัวเลขนี้มันสะท้อนว่าเขาอาจจะยังหาโอกาสเข้าทำได้ไม่เยอะพอจริง ๆ นั่นแหละครับ แล้วไม่ใช่แค่การจบสกอร์นะ การมีส่วนร่วมกับเกมโดยรวมมันก็น้อยไปด้วยทำไปแค่2 assist เองจาก 62 เกมในพรีเมียร์ลีก แล้วก็ค่าเฉลี่ยการผ่านบอลขึ้นหน้า หรือ progressive passes เนี่ยอยู่ที่แค่ 0.81 ครั้งต่อ 90 นาทีเอง
โหน้อยมากเลย
ครับ ถ้าเทียบกับกองหน้าบางคนที่เด่นเรื่องลงมาเชื่อมเกม อย่างซิกเซ่ตอนอยู่โบโลญญา อันนั้นตัวเลขเขาดีกว่าเยอะเลย
เราเรื่องการเลี้ยงบอลล่ะคะ
อันนั้นก็ไม่เด่นครับ เลี้ยงสำเร็จเฉลี่ยแค่ 0.4 ครั้งต่อเกมเอง
แล้วที่น่าสนใจอีกอย่างคือ การสัมผัสบอลในเขตโทษ แค่ 3.3 ครั้งต่อ 90 นาที อันนี้มันน้อยกว่ากองกลางอย่างมิเกลเมริโนตอนที่เคยโดนจับไปเล่นกองหน้าจำเป็นให้อาร์เซนอลซะอีกนะคะ
ครับ ตัวเลขพวกนี้มันก็พอจะอธิบายได้ว่าทำไมสโมสรถึงอาจจะมองว่าฮอยลุนยังตอบโจทย์ได้ไม่เต็มที่ คือเหมือนกับว่าไม่ได้ช่วยสร้างเกมเท่าไหร่ แล้วก็ยังไม่ได้เป็นตัวอันตรายในเขตโทษอย่างที่ควรจะเป็นสำหรับกองหน้าตัวเป้า
อืม เข้าใจเลยค่ะ
แม้ว่าเจ้าตัวจะมุ่งมั่นอยากสู้นะครับ แต่สถานการณ์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดตอนนี้ มันก็ดูท้าทายสำหรับเขาจริง ๆ
สรุปและสถานการณ์ของฮอยลุนนี่ก็เหมือนภาพสะท้อนของแมนยูไนเต็ดยุคนี้เลยนะคะ ที่แบบว่าความกดดันมันสูงมาก ต้องการผลลัพธ์ทันที เลยอาจจะขาดความอดทนที่จะรอให้ดาวรุ่งที่ลงทุนไปเยอะๆเนี่ยได้เติบโตเต็มที่จริง ๆ
ใช่ครับ แม้ว่าจะมีแววดีนะ แต่พอตัวเลขผลงานรวมๆมันยังไม่เปรี้ยงปร้าง ไม่น่าประทับใจเท่าที่คาดหวัง สโมสรก็อาจจะมองหาทางออกอื่น แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การจะประเมินนักเตะคนหนึ่งเนี่ย มันก็ไม่ควรมองแค่สถิติตัวเลขอย่างเดียว ปัจจัยแวดล้อม ความกดดันมหาศาลในทีม มันมีผลมากๆจริง ๆ นะครับ บางทีถ้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ต่างออกไป ฮอยลุนอาจจะกลับมาระเบิดฟอร์มเก่งที่หลายคนเชื่อว่าเขามีอยู่ก็ได้
ก็น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ การที่สโมสรใหญ่ยอมทุ่มเงินมหาศาล ซื้อดาวรุ่ง แต่กลับเหมือนจะไม่สามารถสร้างสภาพแวดล้อมหรือให้เวลามากพอให้เขาพัฒนาได้เต็มที่ มันกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับแนวทางการบริหารทีมฟุตบอลสมัยใหม่หรือเปล่าคะ ที่อาจจะเน้นผลระยะสั้นมากไป จนมองข้ามการสร้างทีมระยะยาวไป
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ